คนที่เขาบ่ฮักเฮาแล้วเฮาสิไปฮักเขาเฮ็ดหยังนะ รักผิดที่ดีผิดทางรัก10 ปีก็ไม่มีความหมาย เฮาอุตส่าห์ดีนำมาจักว่าจักปีแล้วเอาอกเอาใจดูแลเขามาจักปีแล้ว เขาสนใจเฮาบ่เขาบ่ได้สนใจเฮาเลยเขาบ่ได้คิดฮอดเฮาเลย แล้วเฮาสิไปคิดฮอดเขาเฮ็ดหยังอย่างนั้นถ้ารักไปแล้วให้ไปแล้วให้ใจไปแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา รักตัวเองดีกว่า หันมาดูแลตัวเองดีกว่าไปดูแลคนอื่น เฮาให้ใจเขาไปเท่าไหร่ ให้อภัยไปเท่าไหร่ เขาดีขึ้นบ่ เขาบ่ดีขึ้นมีแต่เหตุให้เฮานี่ย่ำแย่ลงทุกมือทุกมือแม้แต่กำลังใจนิดๆนี่เขายังไม่เคยให้เราเลย บ่ย่องบ่ว่าอันนี้มีแต่ตีมีแต่ว่าเฮา มีแต่ว่าเฮาบ่ดี ในเทืองเฮานี่ซอยเหลือปูนเกลือซอยหนุนมาตลอดเวลา เขานั้นไม่เห็นความดีของเราในสายตาเขาเลย คิดใหม่ทำใหม่ เศร้า ให้โอกาสมาพอแห้งแล้ว ฉะนั้นเราให้ความสุขคนอื่นมาพอแห้งแล้ว มาให้ความสุขกับเจ้าของแน่ มันทรมานมาจากปีแล้วโยมกับความรู้สึกดีๆที่มีให้คนอื่น แต่คนอื่นนั้นไม่เคยรักษาความดีๆน้ำใจไมตรีอันดีงามของเรานี่ไว้เลย มันเจ็บใจขนาดไหนมันช้ำใจขนาดไหน ฉะนั้น ความรู้สึกที่ให้ไป เขาไม่รักษาเขาไม่เก็บรักษาเขาทำลายความรู้สึกดีๆของเรา ทีนี้เรา อย่าไปให้ความรู้สึกดีๆกับคนอื่น ขอเจริญพร